สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Asics Gel Tactic สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะ สี White Lime Burst นะครับ ข้างกล่องก็จะเขียน Indoor Sport นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวนี้รองเท้า ASICS เอง Mizuno เองนะครับ ใน Indoor Sport เนี่ย คือเขาทำให้มันเล่นด้วยกันได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอล แฮนด์บอล แบดมินตัน สควอชนะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้ก็เป็น Indoor Sport นะครับเอ่อ ASICS Blade เองนะครับ ที่เป็นแบดมินตันโดยตรงเลยนะครับ เมื่อก่อนเขาเขียนข้างกล่องแบดมินตันนะครับ เดี๋ยวนี้เขามาเขียน Indoor Sport แล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะนะครับ ซึ่งมันก็บอกได้ว่ามันเล่นด้วยกันได้ แล้วใช้ด้วยกันได้ดีด้วยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Indoor Sport นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากๆของ ASICS ตัวหนึ่งเลยนะครับนะฮะ และ Asics Gel Tactic สิบสอง ตัวนี้นะครับ นิยมเอาไปใช้ตีแบดกันเยอะมากนะครับ นักกีฬาใช้กันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ขายดีอีกตัวหนึ่งของ ASICS เลยนะนะครับ ผมเคยรีวิวไปหลายสีแล้วนะ ก็มีสีขาวดำนะครับ สีดำล้วนนะครับ แล้วก็จะมาสีเนี่ยนะครับ สีขาว White Lime Burst สีใหม่ล่าสุดเลยนะนะครับ เป็นสีโทนเดียวกับ Yonex All England นะครับ รายการแบดมินตัน All England เนี่ยของปีนี้เลยนะ สีเขียวฟ้าเนี่ยนะฮะ สีสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้มันใส่สบายจริงๆนะครับนะฮะ แล้วสีสวยมาก ASICS ตอนนี้ออกโทนสีเนี่ย สีหลักอาจจะเป็นสีขาวหรือดำนะครับ แต่ก็จะมีสีเขียวสีฟ้าแซมเข้ามานะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับยังไงนะฮะที่มันใส่สบายและนิยมมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นพื้นนะครับ พื้นที่เราเหยียบพื้นเนี่ย พื้นมันกว้างมากนะครับ พื้นมันกว้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยมันเหยียบพื้นสบาย และยังมีตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ ช่วยป้องกันเท้าบิดอีกนะครับ แล้วก็ป้องกันเท้าพลิกนะครับ และยังช่วยพยุงอุ้งเท้าเราไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บที่เป็นรองช้ำด้วยนะนะครับ เส้นกลางเท้าเราเนี่ยสำคัญนะนะครับ ตัวนี้จะทำให้เกิดรองช้ำได้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับใส่สบายนะครับนะฮะ แล้วตัวโฟมเนี่ยให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูรูผ้าระบายอากาศดีมากเลยนะนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วไม่ค่อยอับนะนะครับ มันระบายอากาศได้ดีนะฮะ แล้วตรงที่ใช้ลากเท้าเนี่ยก็เป็นยางเลยนะนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นด้วยนะนะฮะ เป็น ASICS Jp ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตรงที่ใช้ลากเท้าเราเนี่ยนะครับใครเคยเจอปัญหาที่นิ้วก้อยทะลุบ้างนะครับ แต่ตัวเนี้ยตรงที่ใช้ลากเท้าเนี่ยมันเป็นวัสดุเป็นยางใช่ไหม มันยาวไปถึงตรงขอบนิ้วก้อยเลยนะนะครับเนี่ยนะฮะ บางคนใส่รองเท้าตีแบตเนี่ยเราชอบนิ้วทะลุนะครับ ตัวนี้เขาป้องกันมาให้แล้วนะนะฮะ หนาเลยทีเดียวแล้วทนมากๆ ASICS บอกเลยเป็นรองเท้าที่ทนมากนะครับ แล้วผมชอบไปอย่างหนึ่งคือ ASICS เนี่ยเขาเอาโฟมเนี่ยนะครับมาช่วยพยุงอุ้งเท้าด้านในนะครับนะบางคนเนี่ยเป็นคนเท้าล้มด้านในนะครับ ตัวนี้มันช่วยพยุงไม่ให้พลิกลงไปได้นะครับ เพราะนั้นมันจะช่วย ป้องกันเท้าพลิกทั้งพลิกด้านในพลิกด้านนอกเลยนะนะครับถึงผมบอกว่ารองเท้าตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยดีและ heel cup ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวโฟมนะครับนุ่มนะครับดูผมนิ้วกดเนี่ยนุ่มนุ่มนะไม่ได้ดุ้มนวบนะมันดุ้มเด้งๆออกมานะครับ นะฮะนี่ตัวนี้นะครับ นิ้วกดเนี่ยเห็นไหม นุ่มนะครับนุ่มตัวนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโฟมที่ firm ๆหน่อยนะครับนะฮะพอเขามีเจลอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวข้างเท้าเนี่ยนะครับก็กันหน้าเท้าพลิกด้วยนะเพราะว่ามันเป็นยางที่ยื่นออกมานะครับเราจะเห็นได้ว่ายางมันกว้างออกมาเห็นไหม นะฮะตัวนี้เวลาเราพลิกด้านข้างนะครับหน้าเท้าพลิกเนี่ยมันจะช่วยดีดกลับมานะครับ บางรุ่นก็อาจจะเห็นเป็นเขี้ยวรองเท้าบางรุ่นอาจจะเห็นเป็นพื้นที่มันเกินออกมานะครับตัวนี้มันช่วย เรื่องหน้าเท้าพลิกนะครับเวลาเราจิ้มหน้าไปนะครับนะฮะเผื่อมันพลิกเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยนะครับแล้วยางนะครับยางรองเท้าที่มันเป็นแถบเดียวกันเนี่ยนะครับมันช่วยเราผ่อนแรงเวลาเรายกส้นนะครับนะฮะเวลาเราลงปลายเท้าเนี่ยมันจะช่วยดึงส้นเท้าขึ้นมาด้วยนะครับนะฮะตัวนี้มีประโยชน์มากนะนะครับนะฮะบางรองเท้าบางรุ่นเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีแผ่นพลาสติกตรงกลางนะครับตัวนั้นก็ช่วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นพื้นยางแถบเดียวกันเลยนะครับมิซูโน่บางรุ่นก็เป็นแบบนี้นะโยเน็กหลายๆรุ่นก็มีนะครับนะฮะตัวนี้นะครับใช้พื้นยางแบบนี้นะครับ นะฮะอย่างที่บอกครับมันช่วยประคอง เท้าเราได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยผ่อนแรงเรานะครับนะฮะ ดูตรงกลางเท้านะครับกว้างนะครับแล้วตรงแผ่นพลาสติกเนี่ยมันยาวไปถึงแผ่นข้างหน้าเลยนะนะครับตัวนี้นะฮะมันพยุงเส้นเท้าดีนะตัวนี้นะครับป้องกันการเกิดอาการบาดเจ็บตรง รองช้ำนะครับแล้วตรงโฟมนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันยื่นออกมาจากส้นเท้าเยอะนะครับตัวนี้มันช่วยเพิ่มระยะเบรกนะเวลาเราเล่นลูกหน้าเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าหน้าเราเอาส้นลงเนี่ยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดมันด้วนไปหน่อยนึงเนี่ยมันจะ โอกาสลื่นเนี่ยมันมีเยอะนะครับแต่ตัวนี้มัน ยางยื่นออกมามันเพิ่มระยะเบรกแล้วก็ช่วย รักษาเอ็นร้อยหวายเนี่ยนะครับซับแรงตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเอ็นร้อยหวายเจ็บส้นเจ็บเนี่ยไปถึงหัวเข่าไปถึงหลังได้เลยนะนะฮะแต่ตัวเนี้ยผมถึงบอกว่ารองเท้าตัวนี้มันนุ่มแล้วก็ support ดีมากๆเลยนะครับระบบความปลอดภัยเขาก็ดีนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับเห็นไหมฮะพื้นมันเกินออกมานะครับตัวนี้มันช่วยเรื่องหน้าเท้าพลิกเวลาเราจิ้มเท้าไปนะครับนะฮะเหมือนเวลาเราเข้าหน้าเนี่ยเราส้นลงนะครับก็มีพื้นระยะช่วยเบรกนะครับแล้วก็ซับเอ็นร้อยหวายด้านหน้าเนี่ยเวลาเราถีบออกมานะครับพื้นมันกว้างขึ้นมันก็ช่วยกันพลิกด้านหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับบางคนเนี่ย ไปข้อเท้าพลิกด้านหน้าเนี่ยนะครับอันตรายนะฮะตรงนี้นะครับนะฮะ นะฮะรองเท้าตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการ รองเท้าที่มีระบบความปลอดภัยที่ดีนะครับแล้วก็ นุ่มนะครับแล้วใส่สบายนะครับนะฮะใครมีปัญหาหัวเข่ารองช้ำเอ็นร้อยหวายพวกนี้นะครับรองเท้าตัวนี้นะครับช่วยซับแรงตรงนั้นได้ดีมากๆเลยนะฮะ นะครับก็ใส่สบายนะครับก็มีหลายสีนะมีทั้งหน้ากว้างหน้าปกตินะครับตัวนี้นะฮะก็ใครสนใจนะครับ Asics Gel Tactic สิบสอง นะครับตัวนี้นะฮะก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับ นะฮะของญี่ปุ่นนะนะครับใครต้องการรองเท้า support ดีๆช่วย save ดีๆนะครับตัวนี้เลยครับแนะนำเลยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ